ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย
ช็อปปลอดภัยกับบัตรที่คุณ control ได้ บัตร Be First Digital ธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันหยุดพิเศษนะคะ พฤหัสบดีที่ หก เมษายนค่ะ แต่ว่ารายการของเรายังคงเกาะติดสถานการณ์ต่างๆมาอัปเดตกันนะคะ ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณอาทิตย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
มาประเมินสถานการณ์ที่น่าจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะเพื่อเตรียมการรับกับเหตุการณ์ความผันผวนและก็วิกฤตที่จะเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิกฤตธนาคารเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยหรือแม้กระทั่งการปลดพนักงานจำนวนมากเพื่อที่จะลดต้นทุนรับมือกับภาวะดังกล่าวด้วยค่ะ
ต้องบอกว่ากว่าจะเข้าเดือนเมษายนนะคะสามเดือนแรกผ่านไปมีสถานการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายเลยนะคะ
อืม
ดังนั้นเองค่ะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง หรือว่าแม้แต่เราจะเรียนรู้ในเรื่องของสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นยังไง เพื่อที่จะมาจัดสรรพอร์ตการลงทุนของเรา เดี๋ยววันนี้ก็มาอัปเดตให้ฟังกันด้วยค่ะ
มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะคะเรื่องของวิกฤตธนาคารในช่วงที่ผ่านมานะคะทั้งในฝากฝั่งของสหรัฐและก็ยุโรปปรากฏว่าทางด้านของนักวิเคราะห์ต่างๆนั้นออกมานะคะประเมินสถานการณ์ดังกล่าวว่ามันน่าจะส่งผลกระทบต่อเนื่องเป็นโดมิโนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของโครงสร้างของธนาคารขนาดกลางในสหรัฐอเมริการวมไปถึงจับตาเรื่องของการปรับโครงสร้างของธนาคารเครดิตสวิสด้วยซึ่งประเด็นดังกล่าวนี่นะคะระบุบอกว่าเหตุการณ์ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนว่าสถานการณ์มันเลวร้ายกว่าปัจจัยพื้นฐานซะอีกสาเหตุก็สืบเนื่องมาว่าในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะมันมีโลกของโซเชียลมีเดียเป็นยุคของ
ค่ะ
Internet of Things การติดต่อสื่อสารเนี่ยคล่องตัวมากนะคะทำให้มันเกิดความวิตกกังวลแผ่วงกว้างจนทำให้ราคาหุ้นของธนาคารที่เกี่ยวข้องนั้นทรุดตัวลงมากกว่าปัจจัยพื้นฐานที่ได้รับผลกระทบแล้วค่ะในกรณีนี้นะคะทางด้านของสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี รายงานบอกว่าเหตุการณ์ธนาคาร Silicon Valley Bank ล้มเป็นเหตุการณ์ล้มครั้งใหญ่ที่สุดของสหรัฐนับตั้งแต่เกิดวิกฤตการณ์ทางด้านการเงินในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และการเข้าซื้อกิจการของเครดิตสวิสแบบฉุกเฉินของ ยู บี เอส ส่งผลทำให้เกิดความวิตกกังวลแพร่กระจายเป็นวงกว้างไปยังกลุ่มธนาคารแม้กระทั่งธนาคารขนาดใหญ่อย่าง Deutsche Bank ของเยอรมนีนั้นก็ถูกแรงเทขายด้วยถึงแม้จะมีสถานะเงินทุนและสภาพคล่องที่แข็งแกร่งก็ตามค่ะคุณซาร่าเดเวโรสนะคะหัวหน้ากลุ่มตราสารหนี้ระดับโลกของแวนการ์ดระบุบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยนะคะปัญหาด้านความเชื่อมั่นมันมีมากกว่าปัญหาเชิงโครงสร้างหรือว่าปัญหาในระบบจริงไม่เหมือนกับสถานการณ์การล่มสลายของเลแมนบราเธอร์ในช่วงของปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ผ่านมาค่ะ จากความเสี่ยงเรื่องของคู่สัญญาในตราสารอนุพันธ์ที่ซับซ้อนในวิกฤตสินเชื่อซับไพรม์นะคะ แต่ว่ามาณปัจจุบันเนี่ยปัญหามันเกิดขึ้นจากการบริหารความเสี่ยงในด้านของการจัดการสินทรัพย์แบบดั้งเดิม หลังจากที่ธนาคารกลางต่างๆขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างรวดเร็ว แต่ว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่แล้วเกิดจากภาคของประชาชนที่ขาดความเชื่อมั่นค่ะ จึงซ้ำเติมให้เหตุการณ์นั้นรุนแรงมากกว่าที่เคย
ต้องบอกว่าธนาคารที่เกิดขึ้นนะคะระหว่างสหรัฐแล้วก็ยุโรปเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยที่ต้องจับตาแต่ว่าถ้าในภูมิภาคเราหรือว่าแม้แต่ในบ้านเราเองภาคธนาคารนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างแบงก์ชาติก็ออกมาบอกค่ะธนาคารไทยยังคงมีความแข็งแกร่งนะคะแล้วก็ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบฝากฝั่งสหรัฐหรือว่ายุโรปได้ค่ะแต่ก็ยอมรับนะคะว่าในเรื่องของสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นแน่นอนมีผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจกันด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
โดยล่าสุดทางด้านของ World Bank หรือว่าธนาคารโลกค่ะมีการออกมาเปิดเผยด้วยนะคะ จี ดี พี ในปีนี้ของทั่วโลกเลยอาจจะมีการปรับลดลงค่ะส่วนหนึ่งเลยเนี่ยในเรื่องของวิกฤตภาคธนาคารที่เราติดตามข่าวกันมายังคงมีทั้งในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่ปรับเพิ่มสูงขึ้นจนส่งผลทำให้ต้นทุนสูงขึ้นด้วยแล้วก็สภาพคล่องหรือว่าสภาพการเงินอาจจะตึงตัวเป็นปัจจัยที่ต้องจับตานะคะและในขณะเดียวกันในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านทางด้านของภูมิรัฐศาสตร์หรือว่าแม้แต่ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆก็ยังคงเป็นประเด็นกันด้วยค่ะโดยทางด้านของสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานธนาคารโลกหรือว่า World Bank นะคะมีการเปิดเผยถึงศักยภาพการเติบโตทางเศรษฐกิจทั่วโลกโดยเฉลี่ยจะลดลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบสามทศวรรษที่ระดับร้อยละ สองจุดสอง ต่อปีจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะซึ่งนำไปสู่ทศวรรษที่หายไปสำหรับเศรษฐกิจโลกเว้นแต่ผู้กำหนดนโยบายจะกระตุ้นอุปทานแรงงานผลผลิตและการลงทุนรายงานฉบับใหม่บอกด้วยนะคะว่าการเกิดการชะลอตัวในวงกว้างสำหรับการเติบโตของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า จี ดี พี ที่มีศักยภาพจะส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อความสามารถของโลกในการจัดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและลดความยากจนแต่ความพยายามร่วมกันในการส่งเสริมการลงทุนในภาคธุรกิจที่ยั่งยืนลดต้นทุนการค้ายกระดับการเติบโตด้านบริการและขยายการมีส่วนร่วมของแรงงานสามารถเพิ่มศักยภาพการเติบโตของ จี ดี พี ได้มากถึงร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด เป็นร้อยละ สองจุดเก้า ค่ะ
ซึ่งภาวะเศรษฐกิจถดถอยนี้นะคะ หลายๆฝ่ายจับตานะคะ เพราะว่าจะเป็นจุดสิ้นสุดของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้วย เพราะว่าในการเดินหน้าในการจัดการเงินเฟ้อนั้นก็มุ่งเป้าในเรื่องนี้แหละค่ะ ให้เศรษฐกิจชะลอตัวจนเกิดภาวะถดถอยและกลับคืนสู่สมดุลนะคะ
อืม ค่ะ
แต่กว่าจะถดถอยนี่สิคะ ทางด้านของบริษัทต่างๆ เขาก็ต้องมีการเตรียมการรับมือนะคะ เราจะเห็นการรายงานของบริษัทจดทะเบียนทั่วโลก มีการรายงานถึงการเตรียมการปรับลดพนักงานครั้งใหญ่ วันนี้ก็เลยหยิบยกมาหนึ่งธุรกิจนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับสันทนาการ ซึ่งดูเหมือนว่าน่าจะเป็นธุรกิจที่ไปได้ดีในช่วงของการเปิดประเทศ เรื่องของการท่องเที่ยว อย่างทางด้านของดิสนีย์เองนะคะ ก็เดินหน้าในการปรับลดพนักงานเช่นเดียวกันละค่ะ ปรับลดรอบแรกไปในเดือนมีนาคมนะคะ และในเดือนนี้กับเดือนพฤษภาคมก็เตรียมปรับลดครั้งใหญ่ด้วย คุณบ๊อบไอเกอร์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทวอลต์ดิสนีย์เปิดเผยว่าบริษัทกำลังปลดพนักงานค่ะทั้งสิ้น สาม ครั้ง เดือนมีนาคมเนี่ยปรับไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะ ปลดอีกนะคะอีกหลายพันคนในเดือนเมษายนนี้ และจะปลดอีกรอบที่สามในช่วงฤดูร้อนที่จะถึงนี้ค่ะ รวมแล้วนี่นะคะจะปลดออกรวม เจ็ดพัน ตำแหน่งค่ะ ถือเป็นความพยายามในการปรับลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มกระแสเงินสด โดยคาดว่าจะลดค่าใช้จ่ายได้ ห้าจุดห้า พันล้านดอลลาร์ โดยสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี รายงานนะคะบอกว่าพนักงานที่อยู่ในฝ่าย Metaverse เนี่ยจะถูกปลดออกทั้งหมด ยกเว้นผู้ดูแลธุรกิจอย่างคุณไม้ไว้ที่ยังคงอยู่ต่อไป แต่ไม่มีความชัดเจนในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ โดยดิสนีย์เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนนะคะเข้าสู่ธุรกิจ Metaverse ก่อนหน้านี้หลังจากที่ Facebook เองก็เปลี่ยนชื่อเป็น Meta เพื่อสร้างโลกดิจิทัลแห่งใหม่
ตอนนี้เราก็จะเห็นเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำไปมากขึ้นนะคะ อย่างล่าสุด ChatGPT เองที่มีการตอบโต้กันได้ด้วยนะคะก็น่าจะเข้ามาแทนที่กันด้วย
ค่ะ
และที่สำคัญน่าจะเข้ามาแทนที่ในเรื่องของกำลังแรงงานของคนกันด้วยนะคะ
อืม
มีการจับตากันด้วยนะคะ ว่าในอนาคตทั้งยุโรปแล้วก็สหรัฐอาจจะมีการปลดแรงงานคน เพราะว่าตอนนี้มี เอ ไอ รวมถึง ChatGPT เนี่ยที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทน กลุ่มเสี่ยงนะคะ ที่เขามีการบอกกันก็น่าจะเป็นทั้งในเรื่องของพนักงาน กลุ่มทนายหรือว่าแม้แต่ผู้บริหารกันด้วยค่ะโดยทางด้านของ Goldman Sachs นะคะ วานิชธนกิจระดับโลกมีการระบุค่ะ เทคโนโลยี Generative เอ ไอ หรือว่า ChatGPT จะเข้ามาช่วยทำงานได้ถึง หนึ่งในสี่ ของงานทั้งหมดในสหรัฐและยูโรโซน โดยเทคโนโลยีนี้นะคะจะช่วยรังสรรค์คอนเทนต์ได้ไม่แตกต่างจากฝีมือมนุษย์ และต่อไปจะช่วยเพิ่มผลผลิตจนในที่สุด จะช่วยเพิ่ม จี ดี พี นะคะ รวมถึงรายได้ได้ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลา สิบ ปี ส่งผลกระทบต่อตลาดแรงงานอย่างมีนัยสำคัญค่ะ สร้างความเสี่ยงให้กับพนักงานประจำ สามร้อย ล้านคนในสหรัฐและยูโรโซน ซึ่งกลุ่มทนายความและเจ้าหน้าที่บริหารอยู่ในกลุ่มที่เผชิญความเสี่ยงมากที่สุด รายงานระบุด้วยนะคะว่าตำแหน่งงานประมาณ สองในสาม ในสหรัฐและยุโรป จะเผชิญความเสี่ยงจากเทคโนโลยี Generative เอ ไอ ในระดับต่างๆ โดยอิงตามข้อมูลเกี่ยวกับหน้าที่ความรับผิดชอบของอาชีพหลายพันอาชีพค่ะ
เอาล่ะนี่ก็เป็นเรื่องของการปรับโครงสร้างธุรกิจต่างๆนะคะ หรือแม้กระทั่งการเดินหน้าสู่เมกะเทรนในรูปแบบใหม่ๆด้วยนะคะ นอกเหนือจากนี้ค่ะยังมีความสารอื่นๆที่น่าสนใจมาติดตามกันต่อนะคะ
รอเธอจนปวดหัวโอ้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 ยรอเธอตอบไลน์จนปวดคอ เบื่อแล้วต้องนั่งคอย กินข้าวไม่อร่อยจนปวดท้อง
แต่ไม่ต้องกลัวเพราะเรามี D Health Plus
ความคุ้มครองสุขภาพคนเจนใหม่
เหมาจ่ายค่าห้องค่ารักษา ห้า ล้านบาท
ครอบคลุมโรคเล็กถึงโรคแรงๆ
ปรับเปลี่ยนแผนได้
เบี้ยไม่แพง พวกเราซื้อแล้ว เพื่อนๆซื้อกันหรือยัง
อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุนไปกับ YouTube Money and Banking Channel ช่อง YouTube ข่าวสารเศรษฐกิจ ธุรกิจที่มียอดรับชมกว่า เก้า ล้านวิว ง่ายๆ แค่พิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe และกดกระดิ่ง เท่านี้ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินและหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก
สนับสนุนโดย
Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ Global Wealth โดยธนาคารกรุงเทพค่ะ แน่นอนว่าในช่วงที่ผ่านมาในเรื่องของการลงทุนความผันผวนนะคะ ก่อให้เกิดความไม่สบายใจกับนักลงทุนกันด้วยนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเองทิศทางหลังจากนี้ค่ะ ทั้งในเรื่องของตลาดหุ้นรวมไปถึงตลาดหุ้นต่างประเทศกันด้วย จะมีทิศทางอย่างไรกันบ้าง วันนี้มีสัมภาษณ์พิเศษมาฝากค่ะ
เชิญค่ะ และในช่วง Global Wealth โดยธนาคารกรุงเทพในช่วงเวลานี้นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนอยากจะวางแผนการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงตลาดหุ้นต่างประเทศด้วย เราจะสามารถจัดการกับความผันผวนนี้ได้อย่างไรนะคะ วันนี้มีคำแนะนำดีๆมาฝากกันค่ะ จากทางด้านของคุณดลภัทรเย็นชัยสิทธิ์นะคะ ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายที่ปรึกษาการลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณดลภัทรคะมาในช่วงเวลานี้นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมองเห็นวิกฤตที่เกิดขึ้นแล้วก็สร้างความผันผวนอย่างมากเลยนะคะ ต่อทั้งตลาดหุ้นต่างประเทศ แล้วก็ส่งสะท้อนกลับเข้ามายังตลาดหุ้นไทยด้วย เราประเมินความเสี่ยงในช่วงที่ผ่านมากับผลต่อการลงทุนไว้ยังไงบ้างคะ
ครับก็จริงๆอยากจะให้เห็นภาพนะครับว่าในตลาดช่วงสองปีที่ผ่านมานะครับเราเรียกว่าวิกฤตซ้อนวิกฤตแล้วก็หลายวิกฤตนะครับตั้งแต่เรื่องของ โรคระบาดนะครับมาเรื่องของ เงินเฟ้อนะครับราคาพลังงานแพงนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็คือเรื่องของสถาบันทางการเงินที่เริ่มมีความอ่อนไหวนะครับจากการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งในภาพต่างๆเหล่านี้เราก็หลายคนก็อาจจะยังไม่แน่ใจว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีผลกระทบอะไร เกิดขึ้นอย่างนี้อีกนะครับแต่ถ้าเกิดเก็บเงินไว้เฉยๆเนี่ยหลายคนก็กังวลนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแม้ทั้งการฝากเงินไว้ในธนาคารอย่างเดียวอาจจะถอนไม่ได้หรือว่าแบงก์อันนั้นอาจจะปิดไปเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของการกระจายการลงทุนนะครับคราวนี้ผมอาจจะให้ดูในภาพของสินทรัพย์นะครับต่างๆที่อาจจะเป็นตัวแทนนะครับของการลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้นะครับเส้นสีเหลืองๆนะครับอาจจะเปรียบเทียบกองทุนกองทุนหนึ่งที่ลงทุนในตราสารหนี้นะครับย้อนหลังไปนะครับประมาณสักสิบสองปีก็คือตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะครับ ก็จะเห็นว่าผลตอบแทนเนี่ยก็ค่อนข้างเติบโตนะครับคงที่แต่ว่าก็จะให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างต่ำมากเมื่อเทียบกับการลงทุนในตลาดหุ้นอย่างเช่น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับเวียดนาม Index หรือแม้กระทั่งตลาดหุ้นไทยเองก็ตามนะครับก็มีผลตอบแทนที่เป็นบวกนะครับก็หมายความว่าไงก็คือว่าถ้าเกิดเราลงทุนในระยะยาวนะครับผลตอบแทนต่างๆเนี่ยมีโอกาสจะเป็นลักษณะของการปรับตัวขึ้นไปเรื่อยๆเพียงแต่ว่าในระหว่างทางบางช่วงบางเวลาเนี่ยก็อาจจะมีผลตอบแทนที่ติดลบได้นะครับเพราะฉะนั้นหลักการที่สำคัญนะครับของการลงทุนเนี่ยก็คือเรื่องของการกระจายหรือแม้กระทั่งณวันนี้เองหลายคนบอกกังวลมากเลยว่าเอ๊ะตลาดตอนนี้เราเข้าอยู่ภาวะ เศรษฐกิจที่มันเป็นการชะลอตัวแล้วก็ จะเกิดเหตุการณ์อะไรที่มันเลวร้ายกว่านี้หรือเปล่านะครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าถ้าเกิดเราดูนะข้อมูลตัวเลขนะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับหรือว่าหนึ่งปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่า Index นะครับของตลาดหุ้นทั่วโลกนั้นมีการปรับตัวลงตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับส่วนใหญ่ลงมาถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็แตะระดับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในหลายๆครั้งในการเกิดวิกฤตนะครับก็จะสะท้อนอยู่ในรูปของการปรับลงของตลาดเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับนอกจากเหตุการณ์ใหญ่ๆนะครับเช่นบางครั้งอาจจะเกิดอย่าง Hamburger Crisis เนี่ยอาจจะลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่โดย วิกฤตโดยทั่วไปนะครับก็อยู่มาสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ณวันนี้เองอาจจะปรับตัวลงมาแล้วนะครับอาจจะมีดาวไซด์ลงไปอีกแต่ว่าในอีกแง่นึงนะครับ การเริ่มทยอยการลงทุนในช่วงจังหวะนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเพราะว่ามีการปรับตัวลงค่อนข้างต่ำนะครับอันที่สองเนี่ย ถ้าเกิดมันสามารถกลับไปยืนอยู่ที่เดิมนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าหลายๆครั้งในดัชนีที่ปรับตัวลงมาแล้วกลับไปสู่ที่เดิมเนี่ยนะครับ อาจจะให้ผลตอบแทนเนี่ยที่สูง ปรับได้เป็นเท่าตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาเรื่องของการลงทุนนะครับแม้ว่าตอนนี้อาจจะกังวลว่ามีความเสี่ยงแต่ความเสี่ยงนี้มันได้สะท้อนไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับคราวนี้ผมอยากจะให้เห็นภาพอันนึงนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสินทรัพย์นะครับของแต่ละตราสารซึ่งจะเห็นได้ว่าอันนี้ก็เป็นตัวเลขหนึ่งนะครับว่าตราสารนึงก็จะเป็นตัวเลขสีหนึ่งนะครับอย่างยกตัวอย่างก็คืออย่างตลาดที่เป็นตลาดหุ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสีส้มที่เป็น
ค่ะ
large cap small cap นะครับก็จะเห็นว่าจะมีบางปีที่เป็นบวกและเป็นเป็นลบก็มีนะครับ แต่ก็จะเห็นว่าไม่มีสีไหนหรือสินทรัพย์ใดนะครับที่มีผลตอบแทนนะครับ เป็นที่หนึ่งทุกปีหรือว่าเป็นบวกทุกปีนะครับแต่ถ้าเกิดเอาหลายๆอันนะครับมารวมกันแล้วดูผลตอบแทนระยะยาวเนี่ย ตอบได้เลยว่าการลงทุนต่างๆเหล่านี้นะครับมีโอกาสที่จะเป็นบวกค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งตัวเลขนะครับที่ทางฝ่ายวิจัยของหลักทรัพย์บัวหลวงเองนะครับเราเคยทำมานะครับเราจะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงของแต่ละสินทรัพย์นะครับย้อนหลังไปประมาณ ยี่สิบ ปีนะครับสินทรัพย์โดยเฉพาะที่เป็นตลาดหุ้นนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับได้ถึงเจ็ดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโดยภาพวงจรเศรษฐกิจตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยปรับตัวขึ้นหรือปรับตัวลงเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือว่ามันจะมีตราสารหนึ่งที่ปรับตัวขึ้นแล้วก็อีกตราสารนึงที่ปรับตัวลงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในเรื่องของการจัด asset allocation นอกจากการกระจายแล้วก็คืออาจจะมีเรื่องของการปรับพอร์ตที่ให้ทันนะครับในภาวะตลาดต่างๆนะครับซึ่งอย่างตอนนี้ดอกเบี้ยที่มีการปรับตัวขึ้นสูงนะครับ ถ้าเกิดเราลงทุนในตราสารหนี้ตอนที่มันอยู่ในจุดสูงสุดนะครับก็หมายความว่าเราก็ล็อกผลตอบแทนในระยะยาวไว้แล้วในอนาคตถ้าเกิด ดอกเบี้ยนั้นทรงตัวหรือมีการปรับตัวลดลงนะครับก็จะเป็นโอกาสดีของการลงทุนในตลาดหุ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับคราวนี้
ค่ะ
ภาพของการ ดูตัวเลขนะครับ สำหรับหนึ่งปีที่ผ่านมาโทษในช่วงยี่สิบปีที่ผ่าน มานะครับเราดู average return ด้านขวาเนี่ยนะครับก็หลายๆตลาดนะครับยกตัวอย่างนะครับก็คือนี่ปีสองพันสอง สองพันยี่สิบ สามเนี่ยนะครับก็ประมาณสักยี่สิบปีเนี่ยนะครับ อย่าง เซ็ต Index ของเราเนี่ยผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือกระทั่งตลาด เอส แอนด์ พี นะครับอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า นะครับนิเคอิอยู่ที่ หกจุดสี่ นะครับ หลายๆตลาดนั้นก็ให้ผลตอบแทนเนี่ยนะครับอยู่ เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายเพราะฉะนั้น ในเรื่องของการวางแผนการออมหรือการลงทุนนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่โอเคเพียงแต่ว่าในเรื่องของความเสี่ยงหรือเราเรียกว่า standard deviation นั้นก็จะมีความผันผวนนะครับคราวนี้จะทำยังไงถ้าเกิดว่าเราจะลงทุนนะครับสิ่งที่สำคัญก็คืออาจจะต้องมีการเรื่องเรื่องของการกระจาย การปรับพอร์ตให้ทันสถานการณ์นะครับณวันนี้ทางหลักทรัพย์บัวหลวงเองเนี่ยเราก็จะมีเครื่องมือนะครับที่จะช่วยในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับในรูปแบบของ private fund นะครับโดยมีจุดเด่นในเรื่องของการกระจายสินทรัพย์ในหลากหลาย สินทรัพย์ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงมากเสี่ยงกลางเสี่ยงน้อย นะครับรวมถึงการกระจายสินทรัพย์ในแต่ละภูมิภาคเพราะว่าณวันนี้เองเราไม่รู้ว่าประเทศไหนจะมีผลกระทบในภาวะสงครามหรือว่าในเรื่องของมาตรการภาษีหรืออะไรต่างๆนะครับอันที่สองคือเราก็จะมีเรื่องของการจัดการปรับนะครับ
ค่ะ
พอร์ตอัตโนมัตินะครับหรือว่าการติดตามตลอดเวลาซึ่งเราก็จะมีทีมนักวิเคราะห์นะครับมีผู้จัดการกองทุนที่คอย มอนิเตอร์หรือว่าคอย ดูข้อมูลของการเปลี่ยนแปลงของตลาดนะครับแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเองผู้ลงทุนนั้นเพียงแค่ติดตามผลการลงทุนได้นะครับเราก็จะมีการลงทุนให้เลือกทั้งแบบเสี่ยงน้อยที่เราเรียกว่า conservative นะครับเสี่ยงกลาง แล้วก็เสี่ยงมากเสี่ยงสูงนะครับซึ่งนี้ก็จะมีผลแทนตั้งแต่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับสำหรับเสี่ยงน้อยเป็นถึงเสี่ยงเสี่ยงมากนะครับคราวนี้ณ ตัวแทนของการลงทุนต่างๆนะครับอาจจะเห็นพอร์ตการลงทุนนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราจะมีการจัดพอร์ตแล้วก็จะมีการปรับเป็นรอบๆไปนะครับ ถ้าเกิดใครได้ติดตามในนักลงทุนระดับโลกอย่างเรดาริโอนะครับก็จะใช้หลักการนี้เช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะชื่อ all weather portfolio ก็คือการลงทุนที่ไม่ต้องหวั่นในเรื่องของสภาวะอากาศนะครับ ก็คือมีการกระจายสินทรัพย์ในหลากหลายประเภทด้วยกันนะครับหลักทรัพย์บัวหลวงเราก็มีการจัดทำลักษณะนี้นะครับซึ่งก็เป็นตัวหนึ่งในการช่วยตอบโจทย์การลงทุนระยะยาวนะครับถ้าเกิดจะทำให้เห็นภาพง่ายๆนะครับอันนี้เราก็ลองทำตัวอย่างของ การลงทุนในสินทรัพย์ประเภทต่างๆนะครับย้อนหลังไปในช่วง ก่อนเกิดวิกฤตนะครับ ที่เราเจอโควิดเข้ามานะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับเห็นว่าสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยปรับตัวลงค่อนข้างแรงนะครับถ้าเราถือสินทรัพย์เดียวก็จะมีโอกาสปรับตัวลงค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเรามีการกระจายนะครับแล้วก็แบ่งสัดส่วนที่เหมาะสมเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของพอร์ตที่เป็นพอร์ตขนาดกลางความเสี่ยงระดับกลางนะครับก็จะเป็นเส้นสีเข้ม ที่บอกถึงความผันผวนของพอร์ตเนี่ยจะมีความเสี่ยงที่น้อยลงนะครับในขณะที่ผลตอบแทนเนี่ยก็ยังค่อยๆปรับตัวขึ้นเป็นเส้นตรงขึ้นไปนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดผู้ลงทุนนะครับ สนใจที่อยากจะ กระจายการลงทุนในลักษณะแบบนี้นะครับหรือว่าเลือกที่จะ บริหารจัดการพอร์ตการลงทุนแบบอัตโนมัตินะครับผ่าน กองทุนส่วนบุคคลนะครับอันนี้เราก็จะมี รายละเอียดสามารถเข้าไปดูนะครับ ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ได้นะครับ
ค่ะสำหรับวงเงินเริ่มต้นสำหรับ private fund ของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
เริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งล้านครับแล้วก็สำหรับ ผู้ที่เป็นลูกค้าหลักทรัพย์บัวหลวงอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดสมัครผ่านทางแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะมีสิทธิพิเศษด้วยนะครับเราจะ
ค่ะ
ลดเงินลงทุนเริ่มต้นเหลือแค่ ห้าแสน บาทนะครับก็จะทำให้การลงทุนตรงนี้ ง่ายสำหรับผู้ลงทุนนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าณวันนี้เรา อาจจะ ไม่สามารถที่จะฟันธงนะครับในในสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งได้เพราะว่าณโลกวันนี้เนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับสถานการณ์ตลาดเนี่ยมีความผันผวนตลอดเวลา การถือกระจายสินทรัพย์นะครับก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ที่ดีนะครับที่หลายๆนักลงทุนหรือผู้จัดการกองทุนต่างประเทศเนี่ยนะครับเลือกใช้เพียงแต่ว่าหลักการแบบนี้จุดอ่อนก็คือว่า ถ้าเราทำเองเราอาจจะต้องคอยปรับพอร์ต นะครับให้มันเท่าทันสถานการณ์ถ้าอย่างเราสังเกตก็คือตอนช่วงตลาด bull เนี่ยหลายคนอาจจะไปลงทุนในหุ้น tech หรือหุ้นที่เป็น growth สูงๆแต่สมมุติถ้าเกิดว่าตลาดนั้นเป็นเริ่มขาลงนะครับเราก็ต้องมีการลดสัดส่วนการลงทุนแล้วก็เพิ่มไปในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำนะฮะ ถ้าเกิดใครเพลิดเพลินในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่หลังจากโควิดช่วงโควิดนะครับหุ้นกลุ่ม tech เติบโตแรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับหุ้น growth อะไรพวกนี้ที่เป็นเกี่ยวเทคโนโลยีนะครับอันนี้เราปรับพอร์ตไม่ทันก็จะมีโอกาสที่จะ ขาดทุนได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง
อ่านะคะพอเห็นภาพเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะบริหารจัดการพอร์ตนะคะแบบ asset allocation แบบนี้จัดสรรตามความเสี่ยงที่ท่านยอมรับได้นะคะก็สามารถไปปรึกษากันได้ที่บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณดลพัฒน์มากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นคำแนะนำดีๆนะคะกับการที่จะวางแผนจัดการพอร์ตทรัพย์สินการลงทุนของท่านผ่านรูปแบบของการลงทุนใน private fund นะคะเดี๋ยวเราจะนำเอาเนื้อหาดีๆแบบนี้มาฝากกันเป็นประจำละค่ะผ่านช่วง Global Wealth โดยธนาคารกรุงเทพเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ายังมีเนื้อหาอื่นๆที่น่าสนใจรออยู่ค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
วารสารการเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานกว่า สี่สิบ ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจการเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่นี่ที่เดียว
การเงินธนาคารฉบับเดือนมีนาคม พบกับการจัดอันดับกองทุนยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลตอบแทนดีบริหารเด่นจาก เก้า บลจ.ชั้นนำ จัดพอร์ตรับมือความผันผวนในหัวข้อพิเศษ บลจ.จับเทรนด์ดอกเบี้ยขาขึ้น ออกกองทุนตราสารหนี้ล็อกเงิน พร้อมแนะคนอยากมีบ้านเลือกซื้อให้เหมาะสมกับสภาพคล่อง ส่วนคนมีภาระล็อกต้นทุนดอกเบี้ยต่ำ รีบรีไฟแนนซ์
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ยังมีในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจต่างๆ ที่จะนำมาอัปเดตกันด้วยนะคะ มาดูในเรื่องของภาพรวมการเติบโตของธุรกิจที่เป็นเครื่องดื่มที่ไม่ใช่แอลกอฮอล์กันด้วยค่ะ
ค่ะ
โดยวันนี้ทางด้านของศูนย์วิจัยกสิกรไทยมีการประเมินนะคะ ถึงภาพรวมอุตสาหกรรมนี้มาฝากกันด้วย ศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะคะ คาดการณ์ว่าในปีนี้มูลค่าการบริโภคเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ซึ่งก็ไม่รวมทั้งฟู้ดแล้วก็สวีทนะคะ จะขยายตัวได้ร้อยละสี่ถึงร้อยละหกซึ่งเป็นทิศทางที่ชะลอลงจากฐานที่สูงในปีก่อนหน้าค่ะ ที่เติบโตได้ร้อยละ เจ็ดจุดสี่ โดยการบริโภคผ่านร้านค้าปลีกต่างๆ อาจจะเพิ่มขึ้นจากการทำกิจกรรมนอกบ้านและการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัว รวมถึงการทำการตลาดและโฆษณา แต่ศูนย์วิจัยกสิกรก็มองนะคะว่าการเพิ่มขึ้นของราคาน่าจะชะลอลง ทั้งผู้บริโภคบางส่วนอาจไปหันไปบริโภคเครื่องดื่มผ่าน food service มากขึ้น จึงทำให้คาดว่าตลาดเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์น่าจะเติบโตในอัตราที่ชะลอตัวลงค่ะ ซึ่งมองไปในระยะข้างหน้านะคะ แม้ตลาดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยังเติบโตได้ แต่ยอดขายแต่ละผลิตภัณฑ์คงเปลี่ยนแปลงไปในตามช่วงเวลาค่ะ ขึ้นอยู่กับเทรนด์หรือว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคในแต่ละช่วง ภายใต้ปัจจัยแวดล้อมต่างๆ ทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจกำลังซื้อสังคมสูงอายุรวมถึงกระแสสินค้าต่างประเทศด้วย
เป็นภาพนะคะของตลาดเครื่องดื่มที่ไร้แอลกอฮอล์นะคะมาณปัจจุบันหลายๆคนก็อาจจะได้ประเมินแล้วก็ใครที่อยู่ในตลาดนี้นะคะจะได้วางแผนการลงทุนหรือว่ากลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะไปดูกันต่อค่ะเรื่องราวของผู้ประกอบการ
อืม ค่ะ
เอส เอ็ม อี กันบ้างนะคะเรียกว่าล้มลุกคลุกคลานในช่วงที่ผ่านมาเจอทั้งโควิดเจอทั้งดอกเบี้ยขาขึ้นนะคะแล้วก็ยังมีปัจจัยความผันผวนต่างๆอีกมากมายจนทำให้เศรษฐกิจณปัจจุบันเนี่ยดูเหมือนว่าฟื้นตัวแต่ก็ยังไม่เป็นใจให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะคะดังนั้นค่ะล่าสุดทางด้านของบสยเองค่ะก็เลยเปิดโครงการบสยพร้อมช่วยดึง เอส เอ็ม อี ลดปลดแก้หนี้อย่างยั่งยืนละค่ะ
คุณสิทธิกร ดิเรกสุนทรกรรมการและผู้จัดการทั่วไปบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบสยเปิดเผยค่ะว่าเพื่อให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่ใช้บริการค้ำประกันสินเชื่อได้รับทราบสถานะการดำเนินธุรกิจของตัวเองโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอส เอ็ม อี ที่ได้รับสินเชื่อจากสถาบันการเงินและมีบสยค้ำประกันสินเชื่อที่บสยได้ชำระเงินตามหนังสือค้ำประกันให้สถาบันการเงินแล้วโดยจัดทำแผนความช่วยเหลือลดปลดหนี้แจ้งเตือนผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในรายที่บสยได้ชำระเงินตามหนังสือค้ำประกันให้สถาบันการเงินแล้วเพื่อเชิญชวนให้ เอส เอ็ม อี กลุ่มนี้เข้าร่วมโครงการบสยพร้อมช่วยแก้หนี้อย่างยั่งยืนโดยการปรับโครงสร้างหนี้ด้วยมาตรการสามสีค่ะประกอบไปด้วยม่วงเหลืองเขียวที่บสยพัฒนาขึ้นเพื่อช่วยประคับประคองธุรกิจให้เดินหน้าต่อไปและกลับมาเป็นลูกหนี้ปกติได้โดยผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี จะได้รับข้อความผ่าน เอส เอ็ม เอส บสยสังกัดกระทรวงการคลังเพิ่มช่องทางให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่ต้องการเข้าร่วมโครงการบสยพร้อมช่วยแก้หนี้อย่างยั่งยืนลดปลดหนี้เพื่อให้ธุรกิจเดินหน้าต่อได้สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจค่ะสามารถแจ้งความประสงค์ไปที่บสยได้นะคะที่ call center ศูนย์ สอง แปด เก้า ศูนย์ เก้า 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 จันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดโมงครึ่งถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะก็คือ แปดโมงครึ่งจนถึง สี่โมงครึ่งหรือว่าเข้าไปที่ ไลน์ แอท ที ซี จี first นะคะซึ่งทางด้านของบสยนั้นก็เปิดให้ เอส เอ็ม อี สามารถยืนยันตัวตนผ่านบสย Call Center และก็ ไลน์ Application ได้พร้อมแจ้งความประสงค์เข้าร่วมโครงการโดยไม่มีนโยบายในการแนบลิงก์ใดๆค่ะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพฉวยโอกาสแอบอ้างสร้างข่าวปลอมค่ะ
เอส เอ็ม อี นะคะถึงเวลาแล้วนะคะใครที่อยากจะลดปลดหรือว่าแม้แต่แก้หนี้นะคะก็ไปปรึกษาที่พสยได้ค่ะ
นี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันนะคะในค่ำคืนวันหยุดค่ะเดี๋ยววันพรุ่งนี้วันทำการแล้วนะคะกลับมาติดตามรายการของเราได้ใหม่ในเวลาเดิมสี่ทุ่มเป็นต้นไปวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไทยระอุจุดความร้อนพุ่งทะยาน สี่พันสองร้อยสิบห้า จุด เปิด สาม จังหวัดที่พบมากสุด โดยบางนาแชมป์ความร้อนสูงที่สุดทะลุ ห้าสิบ องศา ส่วนแคนาดาระทึก สายฟ้าฟาดผ่าเปรี้ยงลงอาคาร ซี เอ็น Tower นักวิเคราะห์เกาหลีเหนือเตือนระวังสงครามนิวเคลียร์ หลังสหรัฐและเกาหลีใต้ยังซ้อมรบต่อเนื่อง ติดตามพร้อมข่าวอื่นใน ที เอ็น เอ็น ข่าวดึก เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
เมื่อการอนุรักษ์ไม่ใช่เรื่องไกลตัว ส่งเสริมสร้างงานสร้างอาชีพ
ถ้าเราต้องการจะพัฒนาให้เกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีโอกาสจะส่งลูกเรียนหนังสือได้เนี่ยก็ต้องสัมพันธ์กับฐานทรัพยากรคือทะเล ชุมชนที่มีการจัดตั้งตัวเอง มีปฏิบัติการในการฟื้นฟูทรัพยากรชุมชน